สวัสดีค่ะ วันนี้ออมสินนะคะ จะมาชวนคุณผู้ชมค่ะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาหารทดแทนมื้ออาหาร เพื่อควบคุมและลดน้ำหนัก สลิมเวล ค่ะ การที่จะควบคุมและลดน้ำหนักนั้นนะคะ สามารถทำได้ค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ ก็คือการควบคุมปริมาณอาหาร เราควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และครบ 5 หมู่ค่ะ ให้ได้พลังงานที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย และควบคู่ไปกับการออกกำลังกายค่ะ เพื่อเผาผลาญพลังงานส่วนเกิน และนำไขมันที่ถูกสะสมไว้ออกมาใช้งานค่ะ อาหารทดแทนมื้ออาหาร สลิมเวล ค่ะ ถูกพัฒนามาเพื่อการลดน้ำหนัก และเพื่อการควบคุมน้ำหนัก ภายใต้หลักการทางโภชนาการ ที่มีสารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ ในสัดส่วนที่สมดุลนะคะ มีโปรตีนแล้วก็ใยอาหารที่สูงค่ะ เน้นให้พลังงานต่ำ อิ่ม มีคาร์โบไฮเดรตและไขมันต่ำ มีโอเมก้า 3 6 9 MCT oil และคอลลาเจนสกัดจากปลา แคลเซียมจากนม มีกรดอะมิโนครบทั้ง 20 ชนิดค่ะ และยังมีวิตามินรวมไปถึงแร่ธาตุถึง 29 ชนิดอีกด้วย เสริมด้วยสารอาหารค่ะ ที่จะช่วยเร่งการเผาผลาญพลังงานและลดไขมัน ได้แก่ แอล-คาร์นิทีน แอล-ฟีนิลอะลานีน อิโนซิทอล โคลีน ที่ช่วยให้การลดน้ำหนักไปให้ถึงเป้าหมายโดยไม่มีผลเสียต่อร่างกายค่ะ และปรากฏการณ์โยโย่หลังเลิกรับประทานอีกด้วย หอมอร่อยไม่มีน้ำตาล ชงละลายได้ง่ายมากๆเลยค่ะ มีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยนะคะ ทั้งรสชาเขียว โกโก้ กาแฟ และข้าวโพดค่ะ ใน 1 แก้วนะคะ ให้พลังงานเพียง 218 กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ อร่อยแบบไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ ไขมันอิ่มตัวต่ำ ชงง่ายละลายง่ายค่ะ สลิมเวล ของเรานะคะ ยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นบัญชีนวัตกรรมไทย ได้มาตรฐานการผลิต GMP ค่ะ และยังได้รับรองเครื่องหมายอย.จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา นอกจากนี้แล้วค่ะ ยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าฮาลาลด้วยค่ะ ทำให้คุณได้มั่นใจนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยและความใส่ใจต่อผู้บริโภคค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า สลิมเวล ของเราชงได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เติมน้ำร้อน 210 มิลลิลิตรค่ะ ตามด้วย สลิมเวล 3 ช้อนตวง หรือ 1 ซองแบบพกพา คนให้เข้ากันก็พร้อมดื่มแล้วล่ะค่ะ ทั้งนี้ค่ะ สลิมเวล นะคะ ได้ผ่านขบวนการทดสอบจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ที่ได้ทำการทดสอบนะคะ กับผู้ป่วยโรคเมตาบอลิกซินโดรมที่มีทั้งหมด 5 อาการด้วยกัน ได้แก่ BMI เกิน 30 อ้วนลงพุง ไขมันในเลือดสูง เบาหวาน และความดันสูงค่ะ ซึ่งพบว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีในทุกๆด้านเลยค่ะ รวมไปถึงนะคะ งานวิจัยยังบอกอีกด้วยว่า ผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ สามารถลดน้ำตาลให้อยู่ในภาวะที่ปกติได้ มีโอกาสที่จะลดยาเบาหวานลงค่ะ หุ่นดีมีสุขภาพด้วย สลิมเวล ผลิตภัณฑ์คุณภาพในกลุ่ม Prowell